มหาวิทยาลัยบูรพา หรือมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒบางแสนเดิม หรือวิทยาลัยวิชาการศึกษาบางแสน เป็นมหาวิทยาลัยของรัฐ ที่ตั้งอยู่ในแถบชายฝั่งทะเลภาคตะวันออก เป็นมหาวิทยาลัยที่รายล้อมไปด้วยบรรยากาศที่แสนอบอุ่น สะดวกสบายและปลอดภัย มีการจัดการเรียนการสอนทั้งในระดับปริญญาตรี และสูงกว่าปริญญาตรี นอกจากจะมีภารกิจเกี่ยวเนื่องกับการเรียนการสอนแล้ว มหาวิทยาลัยยังมีภารกิจในด้านวิจัย การบริการต่อสังคม และทำนุบำรุงศิลปวัฒนธรรม ซึ่งมหาวิทยาลัยมีหน่วยงานรองรับภารกิจต่างๆ มหาวิทยาลัยยังมีจุดมุ่งหมายที่จะพัฒนานิสิตในด้านต่างๆ เพื่อให้นิสิตได้รับความรู้ทางด้านวิชาการ และมีประสบการณ์ในการที่จะเป็นส่วนหนึ่งของสังคม กล่าวคือ หลังจากสำเร็จการศึกษา สามารถนำความรู้ที่ได้รับไปประยุกต์ใช้ในการทำงาน เพื่อพัฒนาสังคมและประเทศชาติได้อย่างมีประสิทธิภาพและประสิทธิผล สามารถปรับตัวให้อยู่กับผู้อื่นได้อย่างปกติสุข กองกิจการนิสิตเป็นหน่วยงานหนึ่งที่สนับสนุนภารกิจของมหาวิทยาลัย โดยมีภารกิจในการส่งเสริมกิจกรรมนิสิต บริการด้านสวัสดิการนิสิต หอพัก ทุนการศึกษา วินัยนิสิต ตลอดจนให้คำปรึกษาด้านการจัดหางานให้นิสิตอีกด้วย โดยมีการส่งเสริมและประสานการดำเนินกิจกรรมของนิสิต ทั้งภายในและภายนอกมหาวิทยาลัย ให้นิสิตจัดกิจกรรมลุล่วงไปได้ด้วยดี ภารกิจของกองกิจการนิสิต กองกิจการนิสิตมหาวิทยาลัยบูรพา มีหน้าที่ความรับผิดชอบคือ ดำเนินงานด้านกิจกรรมนิสิตให้เป็นไปตามนโยบายของคณะกรรมการการอุดมศึกษาและมหาวิทยาลัย ดำเนินการเพื่อส่งเสริมประสบการณ์วิชาการและวิชาชีพ โดยส่งเสริมพลานามัย ปลูกฝังคุณธรรมจริยธรรม และพัฒนาบุคลิกภาพอันพึงประสงค์ของนิสิต เพื่อเป็นบัณฑิตทั้งทางด้านสติปัญญา ร่างกาย และจิตใจ ดำเนินการเพื่อสนับสนุนกำลังคน โดยให้บริการด้านหอพัก ทุนการศึกษา เป็นต้น เพื่อให้นิสิตมีความพร้อมในด้านการศึกษา ดำเนินการเพื่อพัฒนานิสิต โดยบริการแนะแนวกิจกรรมต่างๆ การกีฬา ทั้งนี้เพื่อให้นิสิตมีความพร้อมในการออกปฏิบัติงานเมื่อสำเร็จการศึกษา เป็นที่ยอมรับในสังคม และสามารถดำรงชีพอยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุข สนับสนุนทำนุบำรุงศิลปะวัฒนธรรมของชาติ โดยร่วมมือและส่งเสริมงานกิจกรรมทำนุบำรุงและเผยแพร่ศิลปะวัฒนธรรม เพื่อให้นิสิตมีความรัก และความภาคภูมิใจ และช่วยดำรงไว้เพื่อศิลปะอันดีงามของชาติ ร่วมมือประสานงานกับมหาวิทยาลัยและหน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้อง ทั้งภายในและภายนอกมหาวิทยาลัย ทั้งภาครัฐและเอกชน เพื่อให้งานด้านกิจกรรมนิสิตดำเนินไปอย่างมีประสิทธิภาพ โครงสร้างของกองกิจการนิสิตประกอบไปด้วย รองอธิการบดีฝ่ายกิจการนิสิต ผู้ช่วยอธิการบดีฝ่ายกิจการนิสิต ผู้อำนวยการกองกิจการนิสิต ทำหน้าที่บริหารงานกองกิจการนิสิตให้เป็นไปด้วยความเรียบร้อยและสมบูรณ์ มีกลุ่มงาน 4 กลุ่มงานประกอบไปด้วย 1. กลุ่มงานกิจกรรมนิสิตและพัฒนานิสิต สนับสนุนส่งเสริมกิจกรรมนิสิตซึ่งประกอบไปด้วย องค์การนิสิต สภานิสิต และชมรมต่างๆ กว่า 50 ชมรม ดำเนินกิจกรรมต่างๆ โดยมีหน่วยกิจกรรม คือ หน่วยกิจกรรมวิชาการ หน่วยกิจกรรมกีฬาและส่งเสริมสุขภาพ หน่วยบำเพ็ญประโยชน์และรักษาสิ่งแวดล้อม หน่วยกิจกรรมเสริมสร้างคุณธรรมและจริยธรรม หน่วยกิจกรรมศิลปวัฒนธรรม ทั้งนี้เพื่อให้นิสิตได้ร่วมทำกิจกรรม ให้เหมาะสมกับความสนใจของนิสิต 2. กลุ่มงานบริการนิสิต ให้บริการด้านหอพัก โดยมีหอพักนิสิตชายและนิสิตหญิง อีกทั้งด้านบริการสวัสดิการต่างๆ เช่น กองทุนกู้ยืมเพื่อการศึกษา ให้คำแนะนำพิจารณาคัดเลือกนิสิต อำนวยความสะดวกในเรื่องกองทุนกู้ยืมเพื่อการศึกษา และยังให้บริการด้านการรักษาพยาบาล ทะเบียนราษฎร์ การทหาร และนักศึกษาวิชาทหาร การประกันอุบัติเหตุ และหน่วยบริการนิสิตนานาชาติ 3. กลุ่มงานแนะแนวและวินัยนิสิต ดูแลด้านวินัยนิสิต การแต่งกาย และการพัฒนาบุคลิกภาพ บริการนิสิตในด้านการแนะแนวการศึกษา บริการให้คำปรึกษา และบริการจัดหางานในขณะที่นิสิตเรียนอยู่ และเมื่อจบการศึกษา ยังมีศูนย์บริการการศึกษาพิเศษ ตลอดจนดูแลเรื่องทุนการศึกษาของนิสิตอีกด้วย 4. กลุ่มงานบริหารทั่วไป ดูแลรับผิดชอบเรื่องเอกสารต่างๆ การเงิน การบัญชี ของหน่วยงาน และโครงการกิจกรรมต่างๆของนิสิต กองกิจการนิสิตเป็นหน่วยงานพัฒนานิสิต ให้การสนับสนุนการทำกิจกรรมของนิสิตในด้านต่างๆ ตามพันธกิจของมหาวิทยาลัย ทั้งนี้เพื่อให้นิสิตได้รู้จักการเรียนรู้แก้ปัญหา ในการทำกิจกรรม มีประสบการณ์ในการทำกิจกรรมที่นอกเหนือจากการเรียน กองกิจการนิสิตจึงมีหน้าที่ในการส่งเสริมและพัฒนานิสิตให้เป็นไปตามอัตลักษณ์ของมหาวิทยาลัย คือ นิสิตมหาวิทยาลัยบูรพา เป็นคนที่มีสังคมและรักสุขภาพ จากคำกล่าวที่ว่า การเรียนทำให้นิสิตมีงานทำ กิจกรรมทำให้นิสิตทำงานเป็น กองกิจการนิสิตจึงมุ่งหวังให้นิสิตมีความรู้ มีประสบการณ์ในการทำงาน และมีคุณธรรมจริยธรรม ตามคุณลักษณะบัณฑิตที่พึงประสงค์ เป็นคนดีของสังคม เป็นอนาคตของชาติต่อไป